สวัสดีค่ะพี่น้องหรั่ง Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศฝนตกเมือง sweden เด้อค่ะพี่น้องเออฝนตกมาแรงๆแห้งๆเด้อค่ะเด้อสิได้ไปเก็บเห็ดเผิ่ง ก็สิได้พาพี่น้องไปเก็บเห็ดเผิ่ง sweden ค่ะ ตอนนี้เห็ดเอ เห็ดนาฮ้อนเห็ดเหลืองหนาฮ้อน sweden ก็ได้เก็บไปแล้วค่ะพี่น้องเออมันก็ออกบ่หลายเออมันออกเป็นบางป่า แล้วก็มานา เฮิด นาเฮิด sweden คือนา นาโวบ่เหรอ มันก็สิออกมาอีกดอกใหญ่เพราะว่าฝนตกมาใส่มันเออ แล้วก็เห็ด เผิ่งมันก็สิออกก็สิได้เก็บพาพี่น้องไปเก็บเห็ดเผิ่งแล้วค่ะพี่น้องฝนตกมันแรงเด้อน้องฝนเอ้ย ตกมาหลายๆอุดมสมบูรณ์ค่ะอุดมสมบูรณ์เออ เอาถังไปล่องน้ำเพื่อได้น้ำทิพย์ไปโหดผักเพิ่มอีกสะเด้พี่น้องนั่นเห็นบ่ถังข่อยน่ะเอาไปล่องมันสิได้บ่นั่น น้ำทิพย์โหดผักก็สิงาม สลันล่ะพี่น้องเอ๋ยหน้าบ้านค่ะหน้าบ้านท้ายหน้าบ้านเออข่อยก็บ่มีหยังเฮ็ดดอกข่อย holiday ฝนตกข่อยก็ถ่ายเป็นบาเป็นบ่อนี่ล่ะค่ะเออ ให้พี่น้องทั้ง ผู้ใดบ่ทันได้เห็นว่านี่เมืองนอกค่ะเป็นจังไดนี่บ่แม่นเมืองนอกโลกสวยเด้อค่ะเออ นี่ล่ะค่ะพี่น้องเห็นเห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่ได้ตัดหอนหญ้าซ้ำหน้าบ้าน ฝนตกมาก่อน อืม เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝนตกหน้าบ้าน sweden ค่ะพี่น้องเออ ตกแห้งคักอืม ตรงข้ามก็คือบ้านเขาเด้อค่ะซึ่งมันก็สิมีหนทางฝั่งตรงข้ามเด้อค่ะบ่แม่นบ้านติดกันเด้อค่ะ ถ่ายย่อๆจังซี่คือจังมันอยู่ใกล้กันจริงๆมันกว้างเด้อค่ะพี่น้อง ย่างออกไปไกลอยู่เด้ อืม อ้าวตกลงมาเลยลงมาเรื่อยๆคุณน้องฝนน้องฝนค่ะ ตกลงมาโลดพี่น้องอืมน้องฝนน้องฝนอุดมสมบูรณ์สิได้ตักเก็บเห็ดเผิ่ง เออมาแกงกินสดๆนี่ล่ะค่ะอืม ฝากคลิปนี้ไว้ในเด้อค่ะพี่น้องเออหรั่ง Channel ลูกอุบลคนเดิมๆนี่ล่ะค่ะลูกอีสานสาวอุบลคนเดิมๆล่ะค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ